สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันหยุดเนาะก็สิมาตำบักหุ่งกินนะครับกับข้าวเช้านะครับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินแล้วอาหารอีสานบ้านเฮาก็มีแต่แนวตำบักหุ่งนี่ล่ะเนาะก็ได้เตรียมมามีบักหุ่ง มีอีปูปูซี่โต มีปลาแดกมะเขือเทศมะพริก แล้วก็มะกอกนะครับแล้วก็เครื่องปรุงซุมนี้เนาะ อยู่ห้องหอห้องเช่าเนาะครับ มันหยุดก็จักสิหากินหยังกินยากนะครับสำหรับคนอีสานบ้านเฮาก็ สิมีแต่แค่ตำบักหุ่งตั่วอาหารหลักเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกเนาะก็สิใส่บักพริกก่อนเนาะพี่น้อง ตำบักพริกก่อน ใส่หลายบ่ได้เผ็ด นะ อันนี้ผงชูรส นะครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายนะครับบ้านเฮาก็ห่อละ5 บาทซะใจก็อยากใส่หมดพุ่นล่ะนี่ ใส่ลงไปหลายๆโลดเทลงไปหลายๆ เพิ่มความหวานจักหน่อยใส่น้ำตาลเข้าไปนำ อย่าใส่หลายมันสิหวานแรง กระเทียม เทียมจะใส่หลายมันสิหืน นะครับ อ่ะเครื่องปรุงเฮาก็ตำครับ เอาแหลกแล้วครับบัดนี้ เอา เครื่องปรุงลงโอ้ยเอา ใส่ปลาแดก จะใส่หลายมันสิเค็มปลาแดกเขานัวแห้งหลายตัวยี่ห้อนี้จักยี่ห้ออิหยังบุ นะครับ ใส่มะเขือเทศ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อมะเขือเทศนี่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่หลาย มะกอก มีดบ่คมก็ ขูดปากครกจักหน่อยพี่น้องเพิ่มความคม ใส่อีปูลงไป แกะถิ่ม ใส่หลายๆ มันสิเค็ม อันนี้ออกซะก่อน เอาใส่เครื่องปรุงอิหยังครบพร้อมแล้วก็ตำบาดนี้ครับพี่น้อง ตำเลย ตำแล้วพี่น้อง เอาเบิ่ง เป็นตาแซ่บคัก เทลงมานี่ ตำแล้วแล้ว หลังจากตำบักหุ่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหนุ่มศรีธนันชัยนะครับ เด็กหอก็สิได้กินข้าวนะครับ เตรียมมีข้าวปุ้นนะครับ มีทอดเนื้อมากินกับนำนะครับ แล้วก็ข้าวเนาะ เดี๋ยวหนุ่มศรีธนันชัยมื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวนำครับ ก่อนสิจากกันมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มศรีธนันชัยได้เฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ